วันนี้ก็รู้สึกขอบคุณนะคะ ท่านเจ้าของร้านอาหารเวียดนามเถวียนนะคะ ที่ให้รับประทานอาหารฟรีนะคะ ปกติเนี่ยถ้ามีคนเลี้ยงเนี่ยข้าเจ้าจะไม่ค่อยกล้าสั่งอะไรเลยนะคะ จะกินที่ถูกที่สุด แล้วก็กินนิดๆหน่อยๆแบบนี้ค่ะ ถ้ามีคนเลี้ยงอะค่ะ แต่วันนี้อะค่ะ ข้าเจ้าก็ไม่รู้ไงว่าเจ้าของร้านบอสเขาเลี้ยงนะคะ ข้าเจ้าก็สั่งเต็มที่เลย ก็เวลาเราไปอุดหนุนเขาอะ เราก็ควรจะอุดหนุนให้พอสมน้ำสมเนื้อไง ข้าเจ้าก็สั่งสั่งสั่งเต็มที่เลย สุดท้ายคิดเงินผู้จัดการบอกว่าฟรี โห ของฟรีมีด้วย ขอบคุณมากๆเลย เช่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 กันเช่ ก็ ก็คือแบบว่า ได้กินอาหารฟรีแล้วข้าเจ้าก็สั่งไปเยอะมากนะคะ ท่านก็แบบว่าให้กินกาแฟกาแฟ ข้าเจ้าก็กินกาแฟ ข้าเจ้าก็เลยไม่หลับไม่นอนค่ะ ถ้าไป Eakkamai สิบสอง นะคะ แนะนำเลยนะคะ ร้านอาหารเวียดนามเถวียนค่ะ อร่อยมาก และคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็ราคามาตรฐานไม่แพงเลยนะคะ เพราะว่าข้าเจ้าเคยพาชาวต่างชาตินะคะไปรับประทานอาหารแถวนั้นนะคะ ไปกินซูชิชิ้นละสามร้อยมาแล้วอาหาร สองสาม จาน หมดไป ห้าพัน บาทมาแล้วสงสารชาวต่างชาติเขามากเลย เพราะข้าเจ้าก็ขอโทษเขา เขาข้าเจ้ามาหาร้านอาหารไม่เจอวินมอเตอร์ไซค์พาไปไง ร้านเนี้ยโอเคเลยนะคะ กินแบบเต็มที่เลยอะค่ะ หมดไม่ถึงพันนะคะ กาแฟก็อร่อย ชาเวียดนามก็อร่อย อาหารทุกอย่างอร่อยหมดเลยนะคะ เรียนเชิญนะคะ ถ้าต้องการให้อธิบายเพิ่มเติมนะคะ ก็สอบถามที่ข้าเจ้าได้เช่นกัน ยินดีแนะนำนะคะ ขอบพระคุณเจ้าของร้านมากๆเลย แบบอื้อหือมันเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงไง จู่ๆก็มีของฟรี แล้วก็อร่อยมาให้กินน่ะ แล้วรู้สึกละอายมากเลยนะ เพราะว่าสั่งอาหารแบบเยอะอะ ก็เลยอายอายอาย <laughs> แล้วจะแนะนำเพื่อนๆไปอุดหนุนนะคะ ถ้าเปิดประเทศก็คงมีเพื่อนๆชาวต่างประเทศเดินทางมาประเทศไทยนะคะ แล้วจะพาไปอุดหนุนที่ร้าน